สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ลพบุรีโพสต์ทีวีและ AND TV.online สัญจรมาที่วัดยางนรังสีนะครับ มาที่พิพิธภัณฑ์เรือพื้นบ้านแห่งแรกของประเทศไทยเลยครับ ช่วงต่อไปนี้ท่านได้พบกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานพิพิธภัณฑ์เรือแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ ผมนายอดุลพวงผู้ ผู้อำนวยการสำนักงานพิพิธภัณฑ์เรือพื้นบ้านวัดยางนรังสีนะครับ พิพิธภัณฑ์เรือพื้นบ้านวัดยางนรังสีนี้ตั้งอยู่ ในเขตหมู่ที่สองตำบลตะลุงอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี อยู่ติดริมแม่น้ำลพบุรี ฝั่งตะวันออก พิพิธภัณฑ์เรือพื้นบ้านวัดยางนรังสีนี้ ในบริบทของพิพิธภัณฑ์ก็มีสิ่งที่น่าดูน่าชม มากมายนะครับอาทิเช่น เบื้องต้นทางเข้าเราจะเห็นเสา เสาตะลุงซึ่งเป็นเสาคล้องช้างในสมัยโบราณก่อนเลย จากนั้นเราก็จะมา ถึงบริเวณของพิพิธภัณฑ์เรือพื้นบ้าน จากนั้นก็จะเห็นต้นยางยักษ์ใหญ่ ซึ่งมีอายุสามร้อยกว่าปี ตั้งสูงสง่างามถือว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ที่สุดในเขตภาคกลาง ครับได้รับการอนุรักษ์เป็นมรดก ของแผ่นดิน เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จากนั้นก็จะมีพิพิธภัณฑ์เรือพื้นบ้าน ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เรือพื้นบ้านแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งมีศาลา เป็นศาลาไทย ที่มีความสวยงามมาก สำหรับพิพิธภัณฑ์เรือพื้นบ้านนี้เราได้ทำการบูรณะซ่อมแซมเริ่มก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็เปิด เป็นพิพิธภัณฑ์เรือพื้นบ้านแห่งแรกในประเทศไทยเป็นที่เก็บรักษาเรือ ต่างๆที่เราใช้อยู่ในภาคกลางทั้งหมดนะครับมาไว้ที่นี่ ศาลาหลังนี้นะเป็นศาลาไทยที่ มีความสวยงาม ได้รับการยกย่องจากสถาปนิกสยามแห่งประเทศไทย ให้เป็นศาลาที่สวยงามดีเด่นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้รับโล่และเกียรติบัตร จาก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ จากนั้นเราก็เริ่มรวบรวมเรือ พื้นบ้านที่มีใช้อยู่ในแถบแม่น้ำลพบุรีนี้ทั้งหมด นะครับเพื่อที่จะให้ มาเก็บไว้ที่นี่เพราะว่าเรือนั้นนะปัจจุบันนี้เราไม่ได้ใช้แล้ว ก็สมควรที่จะอนุรักษ์ไว้ให้อนุชนรุ่นหลัง ได้ดูกัน ว่าใน ในสมัยก่อนนั้นเราใช้ เรือเป็นทางคมนาคมเป็นยานพาหนะ ในการไปมาหาสู่ในการเยี่ยมเยียนกันทางน้ำนะครับ สำหรับศาลาหลังนี้ เป็นศาลาที่สร้างตามรูปแบบของ ศาลา ที่อยู่กลางน้ำสมุทรปราการ ครับ คืออยู่ใน ธนบัตรใบละบาทอย่างสีเขียว นะครับโดยการสร้างของภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้าน จะเห็นเป็น ศาลาที่สวยงามมาก นะครับหน้าบันเป็นเทพเทพารักษ์ นะลายขด ลายก้านขด นะครับแล้วก็แสดงถึงเอกลักษณ์ของลพบุรีมีหัววานอนอยู่ที่ศาลานี้ ส่วน พญานาคนะครับใบระกาหางหงส์เมื่อก่อนนี้เต็มรูปแบบมีความสวยงามมาก เราได้รับการ ซ่อมแซมครั้งสุดท้ายเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบห้า ซึ่งก็เป็นเวลาหลายสิบปีแล้วนะครับตกสามสิบปี จนถึงปัจจุบันนี้ศาลาหลังนี้เริ่มมีการชำรุดทรุดโทรม นะเป็นอย่างมากก็กำลังหาทางที่จะช่วยเหลือนะซ่อมแซมและปรับปรุง พูดถึง พิพิธภัณฑ์นี้นะครับ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สำหรับเก็บเรือ นะที่หายากที่สุด ที่เราเลิกใช้แล้ว เอาไว้เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังนะได้เห็นกัน เรือต่างๆนั้นมีนักศึกษานักเรียน นะ แล้วก็องค์กรต่างๆนะส่วนราชการต่างๆได้มาเยี่ยมชมกันอยู่โดยตลอด เพราะเป็นการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของการใช้เรือ รูปร่างลักษณะของเรือนะประเภทของเรือต่างๆพิพิธภัณฑ์นี้นะครับมีทั้งเรือขุดและเรือต่อ รวมกันแล้วประมาณหนึ่งร้อยกว่าลำครับโดยเราแยกประเภทไว้ที่ศาลาเห็นนี้จะเป็นที่เก็บเรือขุด เรือขุดคือเรือที่เราใช้ขุดจากตอไม้ขนาดใหญ่นะทั้งต้นขุดเป็นรูปเรือนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นเรือขุด ซึ่งมีเรือชนิดต่างๆมากมาย ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ชมกันพิพิธภัณฑ์ที่ศาลานี้นะครับเป็นเรือขุดทั้งหมดนะครับ ซึ่งมีจำนวนลำก็ตกประมาณสามสิบลำมีประมาณสิบสามชนิดนะครับ การทำเรือขุดนั้นก็ขุดจากต้นไม้ซุงขนาดใหญ่ทั้งต้นทำเป็นรูปเรือชนิดต่างๆ เราก็จะเรียกชื่อเรือตามชนิดของรูปร่างนะครับ เพราะนั้นก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายครับที่อยู่ในต่างจังหวัดก็ดีหรือในต่างประเทศก็ดี เพราะว่ามีชาวต่างประเทศที่มาเยี่ยมมาชมนะตลอดระยะเวลาตั้งแต่เราเริ่มเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์นั้นก็มากันหลายประเทศนะครับ นี่คือเสาตะลุงนะครับ เสาตะลุงคือเสาที่สำหรับไว้คล้องช้างเวลาเราจับช้างหรือล่ามโซ่ช้าง เสาตะลุงนี้มีมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประมาณ สี่ห้าร้อย ปีที่แล้วครับ ซึ่งพระองค์ชอบเสด็จมาแถววัดยานังสีทางน้ำแล้วก็ทางบกเพื่อที่ได้มาจับช้างนะเมื่อจับได้แล้วก็จะมาล่ามไว้ที่เสาลักษณะนี้ฮะเรียกว่าเสาตะลุง เสาตะลุงนี้เมื่อก่อนนี้ในสมัยก่อนเมื่อ สี่ร้อย ห้าร้อย ปีที่แล้ว จะมีอยู่ที่วัดตะลุง วัดตะลุงตำบลตะลุงนะครับเป็นที่เก็บเสาตะลุงไว้ หลังจากที่คล้องช้างเสร็จเรียบร้อยแล้วปัจจุบันนี้เสาตะลุงที่แท้จริงเก็บไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์ในวังนารายณ์ราชนิเวศนะครับ เก็บไว้ทั้งหมด แล้วเราก็มาจัดทำเป็นเสาจำลองไว้ที่นี่เพื่อเอาไว้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ให้กับอนุชนรุ่นหลังครับให้รู้จักว่าเสาตะลุง เสาตะลุงมีลักษณะอย่างไร มีหน้าที่ทำอะไรครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนท่านทั้งหลายนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดก็ดีนักเรียนนักศึกษานะก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาเยี่ยมมาชมพิพิธภัณฑ์ของเราได้นะตลอดทั้งวันทุกวันนะไม่มีวันหยุดและเราไม่เก็บค่าเข้าชมใดๆทั้งสิ้นครับ